เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงพยาบาลฟูด้า สาธารณรัฐประชาชนจีน ให้สิทธิ์คนไทย 100 คน ฉีดวัคซีนต้านมะเร็งฟรี รายละเอียดติดตามจากรายงานครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์สวีเคอร์เฉิงผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลฟูด้ากวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นอีกหนึ่งชาวต่างชาติที่ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เป็นแบบอย่างในการช่วยเหลือประสบนิกรที่ได้รับความลำบากทุกพื้นที่อย่างแท้จริงซึ่งแนวทางการช่วยเหลือดังกล่าวทางโรงพยาบาลฟูด้าก็ได้ยึดมาเป็นแบบอย่างในการช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยมะเร็งที่มีความยากไร้เช่นกันและเพื่อเป็นการต่อเนื่องในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งป้องกันการกลับมาป่วยซ้ำอีกในช่วงระยะ 1-2 ปีด้วยการฉีดวัคซีนสเต็มเซลล์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ป่วยซึ่งเป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งทางโรงพยาบาลฟูด้าก็จะให้สิทธิ์คนไทยจำนวน 100 คนที่จะได้รับวัคซีนสเต็มเซลล์ฟรีเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษาอีกด้วย
这一次我从这个 APEC 会议上这里呢，就可以看得到。
การให้วัคซีนป้องกันการเป็นมะเร็งซ้ำอีกภายหลังจากการรักษานอกจากจะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนั้น หากผู้ได้รับวัคซีนแล้ว วัคซีนสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งให้มีภูมิคุ้มกันก็ถือเป็นความสำเร็จ และจะเป็นกุศลที่วัคซีนสเต็มเซลล์จะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยมะเร็งได้มีชีวิตที่ยาวนานต่อไป
我愿意啊，为泰国。
ด้านนายไตรศักดิ์นิติกังวานพัฒน์หนึ่งในผู้ป่วยมะเร็งที่ผ่านการรักษาไปแล้วเปิดเผยความรู้สึกว่าหากได้รับการฉีดวัคซีนสเต็มเซลล์สร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้กลับมาป่วยเป็นมะเร็งอีกแม้จะเป็นช่วงแรกของการทดลองกับคนที่จะช่วยให้ไม่กลับมาป่วยซ้ำช่วงระยะ 1-2 ปีก็ถือว่าดีที่สุดแล้วแต่หากทดลองได้ผลสามารถสร้างภูมิคุ้มกันมะเร็งได้อย่างถาวรก็ถือเป็นกุศล
คืออย่างน้อยเนี่ยในการควบคุมรักษามะเร็งแล้วเราคิดว่าเราหายแล้ว ถ้ามีวัคซีนป้องกันเพื่อไม่ให้มะเร็งมันขยายต่อไปหรือเกิดขึ้นใหม่เนี่ยโอเค มันก็พร้อมที่จะทำ ครับ แล้วก็เป็นโครงการตัวนี้นะเป็นโครงการดีๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยโดยเฉพาะที่ว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ครับ ถือว่าดีมากครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการรับวัคซีนสเต็มเซลล์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ป่วยมะเร็งฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจำนวน 100 คนนั้นสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บริการให้คำปรึกษาโรคมะเร็งเฉพาะทางโรงพยาบาลฟูด้าที่หมายเลขโทรศัพท์ 0 2542 3638 094 211 1169 และที่เบอร์ 081 580 3998
วัคซีนต้านมะเร็งที่โรงพยาบาลฟูด้าสาธารณรัฐประชาชนจีนมอบสิทธิให้คนไทยได้ฉีดฟรี 100 คน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลจะมีคุณสมบัติอย่างไรในการต้านมะเร็ง ติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
แม้นวัตกรรมการรักษาผู้ป่วยมะเร็งปัจจุบันจะมีอยู่หลายวิธีที่สามารถรักษาผู้ป่วยได้ แต่โอกาสการกลับมาป่วยด้วยโรคมะเร็งซ้ำอีกก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน จากปัญหาดังกล่าวจึงเป็นที่มาของการพัฒนาวัคซีนสเต็มเซลล์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง ที่คิดและพัฒนาโดยโรงพยาบาลฟูด้ากว่างโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางในการรักษาโรคมะเร็ง โดยวัคซีนสเต็มเซลล์ดังกล่าวนั้น เป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่สามารถแยกเซลล์ต้นกำเนิดมะเร็ง ที่เป็นเซลล์ที่มีความแข็งแรงนำมาเพาะเชื้อพัฒนาให้เป็นวัคซีน ซึ่งเวลา 1-2 สัปดาห์ในห้องทดลองก่อนจะนำไปฉีดให้กับผู้ป่วย
是根据现在最新的科技啊，现在。
สำหรับวัคซีนสเต็มเซลล์ที่เราพัฒนาขึ้นนี้ได้รับความร่วมมือกับแผนกศัลยกรรมของมหาวิทยาลัยมิชิแกนในสหรัฐอเมริกา แล้วก็เหมาะสมกับผู้ป่วยหลังการผ่าตัดมะเร็งต่างๆเพื่อป้องกันมะเร็งกลับมาเป็นซ้ำแล้วกระจายหรือว่าผู้ป่วยที่ผ่าตัดมะเร็งไม่หมดและผู้ป่วยที่ให้คีโมแล้วไม่ได้ผลโดยวัคซีนจะช่วยให้ผู้ป่วยไม่กลับมาเป็นมะเร็งซ้ำอีกในช่วงเวลา 1-2 ปีโดยวัคซีนนี้จะไปทำหน้าที่เข้าโจมตีเซลล์ต้นกำเนิดมะเร็งที่อยู่ในกระแสเลือดและอวัยวะต่างๆโดยผลในการทำลายเซลล์ต้นกำเนิดมะเร็งจะไม่มีผลหรือว่าไปทำลายเซลล์ปกติในร่างกายของผู้ป่วย
การฉีดวัคซีนโดยทั่วไปจะทำการฉีดวัคซีนสเต็มเซลล์2ครั้งต่อการรักษา1คอร์ส ทำ2ครั้งภายใน1คอร์ส เว้นระยะห่าง1สัปดาห์ จากนั้นผู้ป่วยต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนอีก1คอร์ส หลังจากผ่านไป 3-6 เดือน เพื่อประสิทธิภาพการรักษาคงที่ของวัคซีนต้านมะเร็ง สำหรับผลข้างเคียงของผู้ป่วยที่ได้รับวัคซีนสเต็มเซลล์ไปแล้ว แพทย์พบว่าใน100คนที่ได้รับวัคซีนไปแล้วร้อยละ 40 มีไข้สูง สามารถบรรเทาอาการด้วยการรับประทานยาลดไข้ ส่วนร้อยละ 60 เป็นปกติ
如果就是每种。
วัคซีนที่พัฒนามานี้สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ป่วยที่ได้รับการรักษามะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งตับอ่อนมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่มาแล้ว
การฉีดวัคซีนสเต็มเซลล์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง เป็นความโชคดีของคนไทย ที่โรงพยาบาลฟูด้า สาธารณรัฐประชาชนจีน จะฉีดให้กับคนไทย 100 คนฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยประชาชนที่สนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.fudacancerthailand.com หรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 025423638 094 211 1169 และที่เบอร์ 081 580 3998 ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2558